มาพี่เหงามาเร็ว นกจิกเร็วออกมาเร็ว จ้องเราจะจิกพี่เหงานี่แหละ เอา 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 เหงามาเร็ว ว้าย ว้าย จิกอย่าเลย นั่น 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 เร็วๆออกมา ว้าย นกจิกแต่เหงาคนเดียว ไปเร็วๆ ไปเลยเร็วๆ นั่น หงายท้องนกจิก แต่มาหงายท้องตรงนี้ มาเร็วๆ น่ารักนะเราเนี่ย ทำไมถึงโดนนกจิกฮะ หืม หืม ไปทำอะไรคะ หืม <laughs> น่ารัก <laughs> นี่แมวจรแถวบ้านฉันนะเนี่ย น่ารักจัง กินรากนะคะ กินรากไม้ เอามากินแต่ราก ต้องต้นอ่อนนะคะ ต้นแก่พี่เหงาไม่กินนะคะ โอ๊ย จะกินทั้งต้นเลยเหรอ ถามจริง พี่เหงา พี่เหงา พี่เหงาตัวอ้วน มันไม่ค่อยมีแล้ว มีแต่ต้นเล็ก แต่เหงาก็กินหมดแหละ เหงาชอบ เหงาชอบ